พบกับ Smart Drive by ISUZU กับผมและพี่เก่งเช่นเคยครับ ในช่วงหน้าฝนผู้ใช้รถใช้ถนนมักประสบปัญหาน้ำเข้าท่อไอเสียรถยนต์ วันนี้เรามีวิธีแก้ไขเพื่อป้องกันชิ้นส่วนรถยนต์เสียหายมาฝากครับ
เมื่อเรามีความจำเป็นนะครับต้องขับรถผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง หากน้ำท่วมสูงจนเกินไปนะครับเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับหรือว่ารอให้ระดับน้ำนั้นลดลงเสียก่อนครับเราไม่ควรที่จะเปิดแอร์นะครับเพราะว่าพัดลมแอร์นั้นก็จะพัดน้ำเข้าไปกระจายทั่วห้องเครื่อง และอาจทำให้เครื่องยนต์เราดับได้ครับบางครั้งผู้ขับขี่อาจกังวลเรื่องน้ำเข้าท่อไอเสียนะครับก็เลยเร่งรอบให้สูงขึ้น ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดครับจริงๆการขับช้าๆเพียงแค่ใช้รอบเดินเบาก็สามารถไล่ความชื้นออกจากท่อไอเสียได้แล้วนะครับและสุดท้ายครับการทำความสะอาดบริเวณท่อไอเสียนั้นก็จะช่วยลดการเกิดสนิมบนท่อไอเสียได้อีกด้วยครับ
ครับพี่เก่ง All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก